สวัสดีครับ วันนี้น้าสงจะมา ปลูกบอน ทำเป็นฟอร์มกอ ทำเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆ บอนหลวงราชเสน่หา วันนี้น้าสงจะมาทำเป็นฟอร์มกอ ลองก้นกระถางเสร็จแล้วก็ต้อง โรย โรย กันแมลง เราจะปลูกไว้เป็นฟอร์มกอสวยๆ ก็ วัดดูก่อน เรียบเรียบ โรยกันแมลงสองสามชั้นเลย จะได้ไม่มี แมลงมากวนเพราะเราใช้กระถางใหญ่ เป็นกระถางใหญ่แล้วจะดูแลยาก ขัดสวยๆองค์ประธานก่อน โอเค หลวงราชเสน่หา เป็นฟอร์มกออะไร ของน้าสงจะใส่ สี่กระถางเล็ก สี่กระถางเล็กไปเลย ทำฟอร์มกอใหญ่ๆ โตขึ้นจะได้สวยๆ จัดทรงเป็นสาม สามมุม ดินที่น้าสงใช้ปลูกเนี่ยจะเป็น ใบก้ามปูหมักแล้วก็ผสมแกบหมัก แกบหมักที่น้าสงหมักไว้ก่อนหน้านี้ แกบหมักประมาณสามอาทิตย์นี่แหละ หน้าตาก็ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะได้ บอน หลวงลาดฟอร์มกอไว้ดูแล้ว ก็ จัดฟอร์มกอก็ง่ายๆแบบนี้แหละ เราก็จะได้มีบอนฟอร์มกอไว้ดู สวยๆ โอเค ก็ เทคนิคการปลูกฟอร์มกอของน้าสงก็จะ มีต้นประธานต้นหนึ่ง ใส่ไว้กลาง เป็นต้นประธานใส่ไว้กลางต้นหนึ่งแล้วก็ เอาอีก สามต้นมาล้อมรอบ เราจะใส่กี่ กี่ต้นก็ได้ จะ สี่ต้น ห้าต้นหกต้นหรือเจ็ดต้นก็ได้ แต่เราต้องมี ต้นหนึ่งใส่ไว้ตรงจุดกลางเลยให้เป็นประธานแล้วก็ให้เป็นจุดกลางก่อนแล้วก็ค่อยๆเอาต้นอื่นมาล้อมรอบ เราก็จะได้เป็นฟอร์มกอที่สวย ถ้าเราใส่ไปเลยโดยไม่มี ต้นประธานก่อน ไม้ฟอร์มกอของเราก็ จะเป็นแบบฟอร์มกอกระจาย ไม่ไม่สวยเท่าที่ควร โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้ เดี๋ยวมาดู ใกล้ๆก่อน นี่แหละ เราก็จะได้ หลวงลาด เสน่หา ฟอร์มกอ มาดูว่าโตขึ้นเขาจะสวย ขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็ น้าสงก็ต้อง ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ